ได้มาแล้วครับ Dreame Bot Z10 Pro หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะตัวจบ ดูดถูทิ้งได้ภายในเครื่องเดียว วันนี้ได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นมารีวิวนะครับ ถือว่าจังหวะดีมากๆเลย เพราะว่าบ้านของผมตอนนี้เนี่ยกำลังรกแล้วก็ฝุ่นเยอะมากจากแบรนด์ Dreame นะครับ ซึ่งเหล่า Gadget Lover เนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนำเข้าและจะจำหน่ายอย่างเป็นทางการโดย Dreame Robot Thailand นะครับ ซึ่งเจ้านี้เนี่ยเขาก็ได้รับการแต่งตั้งนะครับจาก Dreame สำนักงานใหญ่ที่ต่างประเทศ ผมต้องขอเล่าให้ฟังนะครับว่า Dreame เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ในเครือของ Xiaomi นะครับที่เรารู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันดี และวันนี้ผมได้ 2 รุ่นมารีวิวแนะนำกันนะครับ ตัวแรกนี่คือ Dreame D9 Pro นะครับ ดีไซน์เป็นสีดำแบบนี้ ความสามารถของเขาเนี่ยที่ถือว่าเหนือกว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบทั่วไปเนี่ยคือเรื่องของแรงดูดนะครับ สูงถึง 4,000 PA ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของวงการเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ทางซ้ายมือของทุกท่านนะครับ คือ Dreame Z10 Pro เป็นตัวท็อปเลย ดีไซน์เป็นสีเทานะครับ ความพิเศษที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยคือเขาจะมีถังเก็บขยะเนี่ยขนาดใหญ่เอาไว้ให้ด้วยนะครับ เมื่อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราเนี่ยดูดฝุ่นเสร็จปุ๊บ มันก็จะวิ่งเข้ามาทิ้งฝุ่นนะครับที่ถังตรงนี้อย่างอัตโนมัติเลย แต่ในวันนี้เนี่ยผมจะรีวิวเน้นไปที่ตัว Z10 Pro เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นฟังก์ชันกันครบๆ มาเริ่มดูที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะครับนี่ก็จะเป็นทรงกลมสีเทาแบบนี้นะ วัสดุและงานประกอบเนี่ยโดยรวมถือว่าดูดีแล้วก็แข็งแรงนะครับ ตรงด้านบนของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มกดอยู่นะ อย่างปุ่มเริ่มใช้งานนะครับ ปุ่ม power และปุ่ม home นี่เรียกมันกับแท่นชาร์จได้ ตรงด้านล่างเนี่ยจะมีโลโก้ Dreame สกรีนเอาไว้อยู่นะครับ ผมพลิกให้ดูตรงนี้ ตรงฝาเนี่ยมันสามารถเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ เราจะเห็นถังเก็บฝุ่นอยู่ด้านในถอดออกมาได้ด้วย ผมปิดเข้าไปก่อนนะ พลิกมาดูที่ด้านใต้กันบ้างนี่เราจะเห็นล้อนะครับอยู่ด้านบนตัวนี้จะคอยปรับองศาการเลี้ยวนะครับของหุ่นยนต์ ถูกขนาบข้างด้วยแถบแม่เหล็กนะครับ ซึ่งเราเอาไว้ชาร์จแบตนั่นเอง ถัดมาเนี่ยเราจะเห็นแปรงปัดฝุ่นแบบ3แฉกอยู่ตรงนี้นะครับ จะคอยเขี่ยฝุ่นออกจากตามซอกครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นแปรงปัดพร้อมกับตัวดูดหลักนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลย เราสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ ผมหงายให้ดูนิดนึงนะครับ ตรงล้อเนี่ยจะสังเกตว่าเฮ้ยมันมีสปริงด้วย กดแล้วเด้งดึงออกมาแบบนี้นะครับ มันจะช่วยให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถปีนขึ้นพวกรอยต่อกระเบื้องนะครับ หรือว่าปีนขึ้นพรมเนี่ยได้เก่งขึ้นครับ แล้วก็ถัดมาด้านล่างสุดนะครับ นี่ผมถอดออกมาให้ดู มันจะเป็นแท้งเก็บน้ำนะครับ สามารถจุน้ำได้อยู่ที่ 150 มิลลิลิตรนะครับ เพื่อที่ว่าเฮ้ยจะจ่ายน้ำเนี่ยไปที่ม็อบนะครับ แล้วก็ทำการถูพื้นนั่นเอง โดยเจ้าผ้าม็อบเนี่ยเราสามารถถอดออกไปซักได้ด้วยนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะครับ เราจะเข้าใจหลักการทำงานแบบ all in one ของเขาเนี่ยเริ่มจากแปรงปัดฝุ่นตรงนี้นะครับ คอยเคลียร์เศษฝุ่นออกมานะครับ แล้วตัวแกนกลางเนี่ยก็จะทำการดูดฝุ่นเข้าไปนะครับ เมื่อพื้นของเราเนี่ยสะอาดปราศจากฝุ่นแล้วนะครับ เขาก็จะตามด้วยนะครับการถูพื้นปิดท้ายเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยมันก็จะวิ่งกลับเข้าแท่นชาร์จนะครับ เพื่อนำเศษฝุ่นเนี่ยไปทิ้งลงถังอย่างอัตโนมัติ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเราเรียกว่า all in one เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนการควบคุมการใช้งานนะครับ ผมขอแนะนำให้ใช้คู่กับแอป Mi Home นะครับแบบนี้นะ หรือเราจะสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Amazon Alexa ก็ได้ครับ ทีนี้มาดูความพิเศษนะครับว่าเจ้า Z10 Pro เนี่ยมันมีอะไรเหนือชั้นกว่าพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบทั่วไป อย่างแรกเลยนะครับคือความแม่นยำเวลามันวิ่งทำความสะอาดครับ เพราะที่ด้านหน้าของตัวเครื่องเนี่ยมันมีระบบสแกนด้วยแสงเลเซอร์นี่ใช้ตรวจจับสิ่งกีดขวางต่างๆ อย่างพวกขาโต๊ะ ขาเก้าอี้ สายไฟ แล้วก็พวกรองเท้า slipper ที่เรามักวางอย่างระเกะระกะครับ มันจะช่วยให้ตัวเครื่องวิ่งทำงาน และหลบหลีกวัตถุเหล่านี้ได้อย่างพริ้วไหวครับ ซึ่งมันจะทำงานร่วมกับ LiDAR Sensor ที่ติดตั้งอยู่ด้านบนตรงนี้ คำว่า LiDAR เนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยจะคุ้นเคยกับคำนี้ดีนะครับ เพราะเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในกล้องของ iPhone 12 Pro หลักการทำงานนะครับคือเขาจะยิงแสงเลเซอร์ออกมา จะคอยสแกนพื้นที่ และสร้างแผนที่ให้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันสามารถวิ่งทำงานนะครับได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยผมเนี่ยได้มีโอกาสทดสอบหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับที่มี LiDAR Sensor กับไม่มี LiDAR Sensor นะครับผลปรากฏว่าหุ่นยนต์ที่มันมี LiDAR เนี่ยมันสามารถกะระยะใกล้ไกลนะครับและหลบหลีกสิ่งกีดขวางเนี่ยได้เก่งกว่าจริงครับ เป็นการลดการชนพวกสิ่งกีดขวางต่างๆ หรือถ้าชนจริงเนี่ยก็เป็นการสัมผัสเพียงแค่เบาๆครับ ไม่ได้ชนเหมือนรถบัมป์นะ เหมือนพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ไม่มี LiDAR Sensor เอาง่ายๆเลยนะ มี LiDAR นะครับ ก็เหมือนมีเรดาร์นำทางได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ ถัดมาคือเรื่องของแรงดูดครับ เจ้า Z10 Pro ตัวนี้เนี่ยมีพลังการดูดนะสูงถึง 4,000 PA นะครับ โดย PA เนี่ยมันเป็นหน่วยวัดพลังการดูดครับ ฉะนั้นเนี่ยพวกฝุ่นเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เนี่ยมันก็สามารถดูดเก็บได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบกับพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นโดยทั่วไปเนี่ย เท่าที่ผมลองค้นหาข้อมูลดูนะครับ แรงดูดสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 2-3,000 PA เท่านั้น แล้วก็มอเตอร์ที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นของบริษัท Nidec นะครับ เป็นผู้ผลิตมอเตอร์ไฟฟ้าสัญชาติญี่ปุ่น ผลิตให้กับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหลายแบรนด์เลยในตอนนี้ อีกจุดหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่น เมื่อมันทำความสะอาดเสร็จเนี่ยพวกเศษฝุ่นต่างๆ มันก็จะถูกเก็บไว้ภายในเนี่ยแท้งเก็บฝุ่นด้านในถูกต้องไหมครับ เราต้องคอยถอดเอาไปทิ้งอยู่เป็นประจำ แต่เจ้า Z10 Pro เนี่ยมันก็มาพร้อมกับถังเก็บฝุ่นขนาดใหญ่เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เจ้าตัวหุ่นเนี่ยมันจะวิ่งกลับเข้าแท่นชาร์จอัตโนมัติ แล้วเขาจะใช้วิธีการถ่ายเทเศษฝุ่นจากภายในตัวเครื่องเนี่ยถูกดูดขึ้นไปเก็บไว้ในถังเก็บขนาดใหญ่แบบนี้อย่างอัตโนมัติเลย จะเห็นได้ว่าถังภายในตัวเครื่องเนี่ยถูกดูดเอาฝุ่นขึ้นไปเก็บเนี่ยถือว่าค่อนข้างสะอาดเลยนะ แทบไม่มีเศษฝุ่นหลงเหลืออยู่เลยครับ โดยเจ้าถังใหญ่นะครับมันสามารถเก็บฝุ่นนะฮะไว้ได้นานถึง 65 วันหรือว่า 2 เดือนกว่าๆเลยนะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเปิดฝาแล้วเอาถุงผ้าเนี่ยไปทิ้งได้ครับ ส่วนการใช้งานผ่านแอป Mi Home นะครับเมื่อเราเริ่มต้นใช้งานเนี่ยตัวหุ่นยนต์นะครับมันจะวิ่งทำการสแกนพื้นที่ภายในบ้านเพื่อสร้างแผนที่ออกมาก่อนนะครับสูงสุดเนี่ยได้ถึง3แผนที่ด้วยกัน เมื่อเราได้แผนที่เข้ามาอยู่บนแอปพลิเคชันของเราแล้วนะครับเราสามารถกำหนดออกมาได้เลยนะครับให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยเข้าไปทำความสะอาดโซนไหนเป็นพิเศษก็ทำได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอย่างของผมเนี่ยมีทั้งห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องเตรียมอาหารนะครับผมสามารถให้วิ่งเฉพาะโซนที่เราเตรียมอาหารเท่านั้นแบบนี้ก็ทำได้ครับ และในทางกลับกันเราสามารถกำหนดพื้นที่ no go zone นะครับหรือว่าโซนพื้นที่หวงห้ามไม่ต้องการให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยวิ่งเข้าไปยุ่มย่ามก็ทำได้นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างห้องนั่งเล่นของผมเนี่ยโอเคว่าค่อนข้างกว้างนะครับแต่ก็จะมีจุดที่ว่าเอาไว้วางพวกเครื่องเสียง home theater นะครับแล้วก็มีพวกสายลำโพงเนี่ยระโยงระยางเลยไม่อยากจะให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยมันวิ่งเข้าไปเกะกะพื้นที่เราก็สามารถตี barrier แบบเนี้ยเข้าไปได้เลยนะครับบอกตัวหุ่นยนต์ว่าโปรดอย่ามาแถวนี้ และอีกอย่างหนึ่งเราสามารถตั้งแรงดูดของเครื่องดูดฝุ่นของเราเนี่ยได้ด้วยนะครับเราสามารถปรับเป็นแบบระดับเงียบมาตรฐานแรงหรือว่าเอาแรงสุดเนี่ยก็ปรับเป็นเทอร์โบได้เลย และเราก็ยังสามารถตั้งค่าปริมาณการจ่ายน้ำเพื่อถูพื้นได้ด้วยนะครับได้ถึง3ระดับนะต่ำกลางสูงนะครับอย่างบ้านไหนเนี่ยถ้าเป็นพื้นไม้นะครับผมแนะนำว่าตั้งระดับต่ำพอนี่มันจะได้ปล่อยน้ำเบาๆนะเพื่อที่ว่าเป็นการถนอมพื้นไม้ครับ และสุดท้ายเนี่ยเรายังสามารถตั้ง schedule นะครับกำหนดเวลาทำงานของมันได้ด้วยนะอย่างผมเนี่ยตั้งให้เครื่องเนี่ยมันเริ่มทำงานเวลา 3 ทุ่มของทุกวันก็ทำได้ครับ ทีนี้มาดูข้อแนะนำในการใช้งานบ้างนะครับสำหรับตัวแท้งน้ำเนี่ยเราไม่ควรเติมพวกน้ำยาถูพื้นหรือพวกน้ำยาฆ่าเชื้อลงไปนะครับเพราะมันจะทำให้เกิดตะกรันได้แล้วก็การจ่ายน้ำเนี่ยจะอุดตันให้ใช้น้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวนะครับ สำหรับราคาขายนะครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับหรือตามไปช้อปปิ้งกันที่ Shopee ได้นะ search คำว่า Dreame Robot Thailand ได้เลย สรุปนะครับเจ้า Dreame Z10 Pro เนี่ยถือว่าเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวจบเลยนะเพราะว่าทำได้ทุกอย่างแบบ all in one เลยนะครับทั้งดูดถูทิ้งภายในเครื่องเดียวนะทำงานได้ฉลาดมากๆด้วยนะครับเปลี่ยนชุดความคิดเดิมๆของผมเนี่ยต่อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นเก่าที่ผมเคยใช้ไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ผมฟันธงเลยนะว่ามีแล้วชีวิตสบายขึ้นเยอะเลยและทั้งหมดนี้คือรีวิว Dreame Z10 Pro นะครับถ้าไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยครับสวัสดีครับ